ชี้มวยชอบศึกมวยไทย7สีมวยดีของคนไทยนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ 11 มกราคม 2569 ชกกันทั้งหมดใน 6 คู่ครับแล้วก็อีก 2 รายการนะครับศึกมวยดีวิถีไทยแล้วก็ศึกท่อน้ำไทย TKO ก็อัปเดตกันในกลุ่มนะสำหรับพี่ๆท่านใดที่รักมวยเชียร์มวยชอบเล่นมวยและต้องการหาสถานที่กดมวยที่มั่นคงทางด้านสถาบันการเงินครับ ชี้มวยชอบขอแนะนำเลยนะครับคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปฉันได้เลยหรือว่าแอดไลน์มาได้เลยครับ @god89 มีแอดนำหน้าด้วยนะสมัครเข้ามาวันนี้นะครับท่านก็จะได้เข้ากลุ่มฟังภาคหูจากทีมงานชี้มวยชอบส่งข้อมูลก่อนชกส่งข้อมูลเนื้อตัวนักมวยเรทราคาก่อนชกสรุปวิเคราะห์โมเมนตัมความน่าจะเป็นหาเปอร์เซ็นต์การชนะครับพวกฉันเนี่ยคำพูดอาจจะไม่ค่อยสวยนะไม่มีสรรพคุณใดๆอวดอ้างครับแต่มีสถิติให้ดูทุกคู่ทุกรายการชัดเจนตรงไปตรงมาครับได้คือได้โดนคือโดนของมันโดนกันได้นะได้ทุกวันแม่นทุกตัวเนี่ยใครจะให้ฉันเล่นด้วยล่ะเอากันแบบตรงไปตรงมาครับสำหรับวันนี้ศึกมวยไทย7สีมวยดีของคนไทย4คู่ชอบใจก็จัดขัดใจก็สวนฉันมาได้นะ เอาละครับไม่ต้องสวดอะไรกันเยอะแยะไปหวดกันที่คู่ที่1ครับศึกมวยไทย7สีเนี่ยถ้าเป็นไก่ก็ไก่ใหม่ไก่8เดือนเลยนะต่อตุ่มๆเลยครับสิงห์เหนือแอสสันป่าตองจะพบกับโชกุนสอสัสิวัฒน์นะครับใหม่ๆด้วยกันทั้งคู่เลยครับเจ้าสิงห์เหนือเนี่ยมาจากแม่สายครับจังหวัดเชียงรายเจ้าโชกุนนะครับส่วนใหญ่จะเห็นน้องชกในมวยสากลนะครับวันนี้มาเจอกันที่ศึกมวยไทย7สีได้เล่นแน่นอนครับเอาละครับไม่ต้องสวดอะไรกันเยอะแยะคู่ที่1นะครับชี้มวยชอบดูหน่วยก้านแล้วสิงห์เหนือก็ไม่ธรรมดาครับพระเอกภูธรโชกุนก็ใช่ย่อยครับวันนี้แต่ชี้มวยชอบไปที่ทางด้านเจ้าโชกุนสอสศิวัฒน์สั้นๆง่ายๆตามสไตล์ชี้มวยชอบนะครับข้อมูลโดยละเอียดอัปเดตกันในกลุ่มนะเราไปต่อกันที่คู่ที่2ของรายการครับทีมผ้าเบรกคอมเพล็กหรือว่าทีมพรัญชัยนะครับจะพบกับยอดอัจฉริยะท็อปแฟรี่ยิมนะครับไปดูกันที่ทางด้านเจ้าทีมก่อนเลยครับทีมคนนี้ครับเด็กหนุ่มรุ่นใหม่อายุ 17 ปีครับสูงชะลูดตูดปอดยอดขุนพลเลยเป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราชครับชกมาแล้วนี่ก็30 กว่าไฟนะทางด้านสไตล์การชกของทีมเนี่ยตัวนี้เป็นมวยซ้ายครับฝีมือครบเครื่องเลยดักเตะดักต่อยดักตีครับตัวนี้ฟอร์มสดมากๆเลยสำหรับทางด้านเจ้าทีมนะครับไฟล่าสุดของทีมก็ไปพลาดท่าให้ทางด้านเจ้ามรกตดำสอเปมบุตรวันนั้นทีมหลับไปในยกที่2นะครับวันนี้ทีมตั้งใจมาแจ้งเกิดที่ศึกมวยไทย7สีครับพบกับมวยรุ่นพี่ยอดอัจฉริยะท็อปแฟรี่ยิมครับยอดอัจฉริยะคนนี้ครับอายุ 24 ปีครับส่วนสูงนี่ 163 ครับเสียเปรียบเรื่องช่วงชกนิดหน่อยนะเป็นคนจังหวัดอุบลราชธานีครับชกมาแล้วนี่ก็ 40 ไฟได้เปรียบเรื่องกระดูกมวยการผ่านมวยครับ แต่ทางด้านเจ้ายอดอัจฉริยะเนี่ยเป็นมวยเข่าครับถ้าเข่าคีบไม่ติดก็ไม่ได้คิดตังค์นะครับถ้าคีบติดก็คิดตังค์ได้นะครับซ้อมที่ค่ายสันติอุบลจังหวัดอุบลราชธานีครับไฟล่าสุดนะครับของยอดอัจฉริยะก็ไปแพ้ทางด้านเจ้าศิลาชัยดาบชาญกองปราบมาที่ศึกท่อน้ำไทย TKO เอาละครับเราไปชี้มวยชอบกันเลยดีกว่าสั้นๆง่ายๆตามสไตล์ชี้มวยชอบครับพูดยาวเป็น3ชั่วโมงเนี่ยมวยตายก็จ่ายเขาอยู่ดีเอากันแบบตรงไปตรงมาครับบรรยากาศหน้าเสือตัวเงินในหูในกลุ่มกันนะครับวันนี้ชี้มวยชอบเป็นแนวทางไว้ก่อนเลยละกันคู่นี้ชี้มวยชอบชอบไปที่ทางด้านเจ้าทีมผ้าเบรกคอมเพล็กครับหรือว่าทีมพรัญชัยนั่นเอง เราไปต่อกันที่คู่รองน้องคู่เอกครับเพลิงผ้าเบรกคอมเพล็กหรือว่าเพลิงพรัญชัยจะพบกับทางด้านเจ้าเพชรสวนหลวงรถยกนะครับเพชรสวนหลวงรถยกหลายท่านก็คงจะผ่านหน้าผ่านตามาต่อยมวย3ยกต่อยมวยวันมวย5ยกเรียกเคลื่อนไหวมาโดยตลอดนะครับไปดูกันที่ทางด้านเพลิงก่อนครับอายุ20ปีครับส่วนสูงนี่164เลยเป็นคนจังหวัดกระบี่ครับชกมาแล้วนี่ก็30กว่าไฟนะทางด้านสไตล์การชกนะครับตัวนี้บูบ้าระห่ำเดือดเลยนะครับเตะขาเจาะยางขว้างกระจกอะว่าแต่ได้ยินเสียงระฆังเนี่ยมันทะเลาะไม่เลิกเลยครับสำหรับเพลิงเนี่ยซ้อมที่ค่ายพรานชัยจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับชกมาแล้วนี่ก็30กว่าไฟแต่ทางด้านกระดูกการผ่านมวยเนี่ยจะเสียเปรียบคู่ชกครับไฟล่าสุดของเพลิงก็ชนะน็อกทางด้านเจ้าก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์มาที่ศึกท่อน้ำไทย TKO ครับเรียกได้ว่าหนักแรงไม่เบาเลยสำหรับทางด้านเจ้าเพลิงนะครับ เราไปดูกันที่ทางด้านเจ้าเพชรสวนหลวงรถยกครับเพชรคนนี้ครับอายุ20ปีเลยเป็นมวยรุ่นเพื่อนครับส่วนสูงนี่170ได้รูปได้ร่างได้ช่วงได้ชกนะครับเป็นคนจังหวัดขอนแก่นครับชกมาแล้วนี่ก็50กว่าไฟนะทางด้านกระดูกมวยการผ่านมวยเนี่ยได้เปรียบครับ สไตล์การชกเนี่ยจะคล้ายๆกันเลยนะครับซ้อมที่ค่ายสวนหลวงรถยกเราไปดูกันที่ทางด้านสถิติการชกของเพชรนะครับไฟล่าสุดนี่ก็ไปแพ้คะแนนให้ทางด้านเจ้าริวยะโอคูวากิมาที่ศึกonelumpineeนะครับวันนั้นก็ชกในรุ่นอะตอมเวทนะครับเอาละเราไปชี้มวยชอบกันเลยดีกว่าสั้นๆง่ายๆตามสไตล์ชี้มวยชอบนะครับชอบก็จัดขัดใจก็สวนฉันมานะเงินทองกินกันครับความสัมพันธ์ก็ยังเหมือนเดิมแต่คู่นี้ชี้มวยชอบชอบไปที่ทางด้านเจ้าเพชรสวนหลวงรถยกครับชอบก็จัดขัดใจก็สวนฉันมานะรู้สึกว่าหน้าเสือของพลันชัยเนี่ยจะอ่อนแรงไปนะครับช่วงนี้วันนี้ขอชอบไปที่ทางด้านเจ้าเพชรสวนหลวงรถยกครับ เราไปต่อกันที่คู่เอกพระเอกนำรายการครับคู่นี้นะครับบอกตรงๆเลยว่ารักพี่เสียดายน้องครับมวยเคยอยู่ด้วยกันนะครับสำหรับทางด้านเจ้าฤทธิเดชแล้วก็ทางด้านเจ้าเพชรสยามคนนี้ครับเรียกได้ว่าเติบโตมาด้วยกันเลยนะครับสำหรับทางด้านเจ้าฤทธิเดชแล้วก็เพชรสยามไปดูกันที่ทางด้านเจ้าฤทธิเดชครับสั้นๆนะครับฤทธิเดชคนนี้ครับอายุ 21 ปีครับส่วนสูงนี่ 165 นะเป็นคนอำเภอพลับพลาชัยจังหวัดบุรีรัมย์ครับชกมาแล้วนี่ก็ 90 กว่าไฟต์อ่ะทางด้านกระดูกมวยการผ่านมวยเนี่ยคู่ขี้สูสีกันนะครับเหลื่อมกันนิดหน่อยนะครับสไตล์การชกของฤทธิเดชเนี่ยตัวนี้เป็นมวยซ้ายครับซ้ายทางเดียวซ้ายวันเวซ้ายเดียวไม่เกี่ยวกับใครครับแต่ไม่ซ้ายขี้กระตึกแปรแน่นอนครับมวยฝีมือครับครบเครื่องเลยฉลาดครับเตะเบิ้ลเนี่ยเตะดีมากๆครับขวางหน้าฟันศอกสวนแรงครับล็อกรัดมาตีนี่เหนียวแน่นเลยศอกบูดุดันครับตัวนี้ซ้ายเจ้าน้ำตาครับสำหรับทางด้านเจ้าฤทธิเดชเนี่ยเอาละครับเราไปดูกันที่ทางด้านสถิติครับไฟล่าสุดก็ชนะทางด้านเจ้ามาจิตคาริมมี่มาที่ศึก onelumpinee ทางด้านฤทธิเดชก็ไปโชว์ฟอร์มที่ onelumpinee มานะครับไปดูกันที่ทางด้านเพชรสยามบ้างครับเพชรสยามคนนี้ครับอายุ 21 ปีครับเป็นมวยรุ่นเดียวกันเลยอ่ะส่วนสูงนี่ 176 ครับชกมาที่นี่นะครับศึกมวยไทย7สีเนี่ยชกมาเรื่อยๆเลยสำหรับทางด้านเจ้าเพชรสยามจะคุ้นชินกว่านะครับส่วนสูงนี่ 176 ครับเป็นคนอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ครับชกมาแล้วนี่ก็100 กว่าไฟต์อ่ะสไตล์การชกนะครับตัวนี้เป็นมวยซ้ายครับซ้ายเจอซ้ายนะครับแย่งจังหวะชิงเหลี่ยมกันออกอาวุธแน่นอนครับคู่นี้สนุกคู่ขี้สูสีแน่นอนครับใครจะโดนก่อนแค่นั้นเองเอาละครับเราไปดูกันที่ทางด้านสถิติการชกครับไฟล่าสุดของเพชรสยามนะครับก็ไปชนะทางด้านเจ้าริวกิมาสึดะมาที่ศึกonelumpineeเอาละครับเราไปชี้มวยชอบกันเลยดีกว่าสั้นๆง่ายๆชอบใจก็จัดขัดใจก็สวนฉันมานะคู่นี้ชี้มวยชอบชอบไปที่ทางด้านเจ้าเพชรสยามจ่อภัทรธิยานะครับชัดเจนไม่ต้องหมุนเสานะเพชรสยามเนี่ยได้ใหญ่ได้รอยได้ช่วงได้ชกกว่าครับก็สำหรับวันนี้นะครับจบไปแล้วชี้มวยชอบหน้าช่องชุดจตุรภาคีสั้นๆง่ายๆตามสไตล์ชี้มวยชอบนะครับคู่ที่1นะครับชอบไปที่ทางด้านเจ้าโชกุนสอสศิวัฒน์คู่ที่2นะครับชอบไปที่ทางด้านเจ้าทีมผ้าเบรกคอมเพล็กนะครับคู่ที่3นะครับคู่รองน้องคู่เอกชอบไปที่ทางด้านเจ้าเพชรสวนหลวงรถยกครับคู่ที่4คู่เอกเพลงนำรายการนะครับชอบไปที่ทางด้านเจ้าเพชรสยามจอภัทรธิยานะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่รักมวยเชียร์มวยหาที่เล่นมวยอยู่ก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปฉันได้เลยเข้ามาฟังมวยหูด้วยกันครับเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันครอบครัวนี้ชี้มวยชอบครับจริงใจตรงไปตรงมาชัดเจนไม่ต้องหมุนเสา